มาด้วยกันครับแล้วคุณ ประจำวันนะครับ โอเค ก็เนื่องจากมี หลายเพจนะครับประมาณ21เพจใช้ชื่อผมเลย ไม่ได้ใช้ชื่อใกล้เคียงอย่างเดียวชื่อคุณตันเพียงแต่ว่า ใช้คำว่าคุณแล้วก็ตันหรือบางคนก็ตันจุดตันภาสกรณ ที่ ทั้งหมดรวม ประมาณ21เพจแล้วก็เอารูป ทั้ง เงินสดทอง รถมอเตอร์ไซค์ใดๆทั้งสิ้น iPhone ไปโพสต์ทำให้คนอื่นเข้าใจว่าเป็นเพจของผม สำคัญกว่านั้นคือไปเรียกเงิน500 1,000 2,000 3,000 ก็ตามให้ซื้อ True Money ทำให้ผู้คนเข้าใจผิดว่าเป็นผมก็เลยหลงเชื่อ ทำให้เกิดการเสียหายแล้วก็มีการแจ้งความ อยู่สน.หลายที่ผมเลยมาบันทึกประจำวันไว้นะครับ
ที่เรียกรับเงิน
ก็อยากจะให้
เพื่อเป็นค่าอะไรครับที่เขาเพจปลอมเนี่ย
ก็เขาก็จะบอกว่าคุณเป็นผู้โชคดีได้ เงินบ้างได้ก็โดนไป500บ้าง1,000 2,000แต่2,000สำหรับบางคนก็อาจจะ ไม่เยอะสำหรับชาวบ้านจริงๆ เขาก็เดือดร้อนจริงๆผมอยากให้คนที่ท
มียอดไหมครับยอดผู้เสียหายที่ว่าถูกหลอกไป
ำให้ผมเสียชื่อและเสียหายด้วยนะขอให้ความกรุณาหยุดเถอะนะแล้วนอกจากผมเสียหายแล้วยังไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนด้วยนะครับ
ขออนุญาตด้านนี้อีกครั้งครับ
เอาง่าย ขอร้องให้เลิกเพราะว่าตำรวจตามได้ทุกคนอยู่แล้วจริงๆตอนนี้เราก็มองเห็นแล้วว่าใครนะถ้าคุณไม่ปิดไม่เลิกเจอแน่นอนครับตำรวจเขาดำเนินงานแน่นอน ปลอมครับมีหนึ่งอันของผม 21
ตันครับสักครู่ครับขอรูปนึงครับ